เราจะมาดูหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง เราจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ค่ะ อย่างแรกเราจะพูดถึงปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้นะคะ อันที่หนึ่งคือความดันโลหิตสูงค่ะ สอง โรคเบาหวานค่ะ สาม คอเลสเตอรอลในเลือดสูงค่ะ สี่ โรคอ้วนค่ะ ห้า ขาดการออกกำลังกาย หก การสูบบุหรี่และการดื่มสุราเป็นประจำค่ะ เจ็ด การใช้สารเสพติดนะคะ แปด การหยุดหายใจขณะนอนหลับค่ะ เก้า ผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงสมองบริเวณคอตีบนะคะ และ สิบ คือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่ามีลิ้นหัวใจผิดปกตินะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงปัจจัยเสี่ยงที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง คืออายุค่ะ สอง คือเพศค่ะ ซึ่งเราจะพบว่าเพศชายเนี่ยจะเกิดเยอะกว่าเพศหญิงนะคะ สาม คนในครอบครัวเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะ สี่ มีประวัติเป็นโรคหลอดเลือด เป็นโรคหัวใจขาดเลือดหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองมาก่อน ซึ่งเราสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ครั้งที่สองนะคะ ค่ะ แล้วถัดไปนะคะ จะทำจะนำไปทำความรู้จักกับสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองค่ะ เนาะ แล้วก็ หลอดเลือดสมองหรือเราเรียกว่า stroke เนาะ เราจะ มีสัญญาณเตือนคือ F A S T หรือว่า FAST นะคะ F เนี่ยก็คือ face ย่อมาจากหน้า เมื่อมีอาการหน้าเบี้ยว มุมปากตก หรือว่ารู้สึกว่าใบหน้าอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะ มีอาการชาเนาะ ก็ให้สังเกตไว้ค่ะ แล้วก็ A ก็ย่อมาจาก arm ค่ะ คืออ่อนแรงครึ่งซีก แขนขา อ่อนแรงลงไปทันทีทันใดนะคะ S ย่อมาจาก speech หรือว่าคำพูดนะคะ รู้สึกว่านึกคำพูดไม่ออก กล่าวคำพูดไม่ได้ หรือว่าพูดไม่ชัดนะคะ และ T ตัวสุดท้ายก็คือ time ค่ะ ย่อมาจากเวลานั่นเองนะคะ เมื่อเรามีอาการดังกล่าวที่พูดไปข้างต้นเนี่ย ให้รีบไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ อย่ารอที่บ้าน เอ๊ะแบบนอนรอสังเกตอาการก่อนอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยิ่งเสี่ยงให้เราเป็นหนักขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราไปพบแพทย์ไว้นะคะ ก็จะลดอัตราการพิการและการเสียชีวิตได้ค่ะ
อืม